สูตรการเมืองแบบนี้แล้วนะคะ มาดูความเห็นทางนักวิชาการกันบ้างสำหรับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคือเมื่อช่วงเช้าเนี่ยดิฉันก็ไปดูในเพจ Facebook ของอาจารย์ยุทธพรอิสระชัย อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
อืม อาจารย์บวกเลขถูกไหมอะเชอรี่
อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดมันจะเป็นยังไง
<laughs> นั่นน่ะสิฮะเนี่ย
ตอนนี้ก็ถึงบอกว่าพอเห็นโพสต์อันเนี้ยต้องยกหูโทรศัพท์อ่ะเพื่อขอพูดคุยอาจารย์แล้วบอกอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวคุยกันแล้วขออัดเสียงไปด้วยนะประชาชนก็จะได้รู้ด้วยว่าสูตรนี้มันหมายความว่าอะไร
ใช่ไหม เออ เนี่ยสิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบห้าบรรทัดแรกอะพี่ว่าอาจารย์บวกถูก
อ่า
อ่าสิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบสี่
เออ
อาจารย์หนึ่งมันมีค่านะไม่ใช่ศูนย์นะ
ใช่อะแต่ลองดูนะคะเขาบอกว่าสมการนี้ไม่อาจปฏิเสธได้มันคืออะไร
<laughs> อ่ะ ครับ
คืออย่างที่บอกไปค่ะ อาจารย์บอกว่าตอนนี้มันคือเกมการเมืองระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกลค่ะ
อืม
โดยมีตำแหน่งประธานสภาเป็นเดิมพัน ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยก็คือต้องการตำแหน่งประธานสภา แต่ว่าในขณะเดียวกันก้าวไกลก็ยังยืนยันว่าตำแหน่งนี้เป็นของก้าวไกล ส่วนสูตรที่ว่าพรรคเพื่อไทย สิบสี่บวกหนึ่ง คือรัฐมนตรี สิบสี่ ตำแหน่งบวกประธานสภาก้าวไกลรัฐมนตรี สิบสี่ ตำแหน่งบวกนายกรัฐมนตรี ซึ่งดูเกมการเมืองในขณะนี้พรรคที่เสียเปรียบนะ
ครับ
อาจารย์ยุทธพรบอกว่าเป็นพรรคก้าวไกล
นะ
เพราะถ้าเป็นไปตามสูตรข้อตกลงอันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะมีโอกาสได้เป็นประธานสภามากกว่า เพราะเมื่อเลือกประธานสภาแล้วก็จะไปสู่ขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรี แม้ว่าเพื่อไทยยังบอกว่าสนับสนุนให้พรรคก้าวไกล แต่การเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยอาจารย์มองว่า โอกาสที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันอาจจะยาก
อืม
เพราะอะไรประเด็นที่สำคัญคือ
ฮะ
ไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวรวมถึงเผชิญชะตากรรมในคดีต่างๆด้วยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์ยุทธพรกันค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็อาจจะสนับสนุนพรรคก้าวไกลนะเพื่อที่จะเป็นการตอบแทนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยวันนี้พรรคก้าวไกลต้องบอกว่าโอกาสอาจจะยากนะครับเนื่องจากว่าจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนรวมเพียงพอถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกขึ้นไปนะจะด้วยเงื่อนไขของสวก็ดีนะหรือแม้ทั้งสสที่อยู่ในสภาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพรรคก้าวไกลตอบรับในสูตรนี้มีแต่เสียกับเสียนะครับไม่มีได้แน่นอนเพราะฉะนั้นสิบสี่บวกหนึ่งสำหรับก้าวไกลจึงเท่ากับสิบสี่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ อืม คือหมายความว่าณขณะนี้ถ้ามองความได้เปรียบคือเพื่อไทยถูกไหมคะก้าวไกลอาจจะเสียเปรียบ
ใช่ครับ
เพราะอย่างหนึ่งเท่าที่มองก็คือว่าแคนดิเดตนายกของก้าวไกลมีแค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่ครับถูกต้องครับแคนดิเดตนายกก้าวไกลมีแค่คนเดียวแล้วก็ยังต้องเผชิญกับเงื่อนไขอีกหลายประการนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีบทบาทของกกต.หลังจากนี้จะมีการไปร้องเรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามคุณพิธาตามมาตรา
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบสอง หรือไม่หรือว่าสสด้วยกันจะเป็นผู้ยื่นร้องนะครับหรือแม้กระทั่งรวมไปถึงเกมการเมืองในสภานะของสวนะครับที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับจะมีการโหวตคุณพิธาหรือไม่อย่างไรหรือจะมีแคนดิเดตที่มาจากขั้วอีกอำนาจหนึ่งนะครับนั่นก็คืออำนาจของกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเดิม
อืม
นะหรือแม้กระทั่งบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญนะจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีมาตรา แปดสิบ สิบสอง หรือที่ล่าสุดมีผู้ไปยื่นมาตรา เก้าสิบสี่ นะในเรื่องล้มล้างการปกครองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คืออุปสรรคและเงื่อนไขอีกหลายอย่างเลยนะครับที่จะเกิดขึ้นกับแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลคือคุณพิธาซึ่งมีเพียงคนเดียวเท่านั้นเมื่อถึงจุดนั้นแล้วเพื่อไทยได้ตำแหน่งประธานสภานะเพื่อไทยไม่ขาดทุนครับเพราะจะได้รัฐมนตรีสิบสี่คนและประธานสภาอีกหนึ่งคนรวมกันเป็นสิบห้าคนแต่ที่ขาดทุนแน่ๆก็คือพรรคก้าวไกลครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม คือบวกยังไงก็ได้สิบสี่ คือมองแบบนี้แล้วอาจจะประธานสภาก็ไม่ได้
ครับ
นายกรัฐมนตรีก็อาจจะไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ